สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเรานะคะ คลิปนี้เราจะมา Random นะคะ มาดูพลังงานความรักของคุณว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาดูพลังงานความรักของคุณกันนะ สำหรับคนที่เข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ คลิปนี้สามารถรับชมได้ทุกธาตุทุกราศีนะ ถ้าเกิดคุณมีคนในใจนะคะ ขอดูคำใบ้จากไพ่หน่อยแล้วกันเนาะว่ามีคำใบ้อะไรบ้างเกี่ยวข้องกับคุณหรือเขาไหม มีคนที่แบบสายสุขภาพนะคะ ผิวเข้ม ยิ้มสวย ฟันสวย ยิ้มสวย ฟันสวยนะคะ แล้วก็อะไรอีก มีชาวราศีเมถุน ราศีตุล คนวันอาทิตย์ วันอังคารนะคะ แล้วก็อักษรย่อชื่อนามสกุล ต่างๆนะคะ แล้วก็ตัวเลขที่เกี่ยวข้อง กับคุณหรือเขา มีคนผมหยิกด้วย แล้วก็อีกใบหนึ่งคือ เจาะหู ประมาณนี้นะคะ นี่คือคำใบ้นะ มาดูกันว่า พลังงานความรักของคุณเป็นอย่างไรนะคะ ขอดูความรู้สึกของเขาก่อนละกันเนาะ ว่าเป็นยังไง ขอดู ลักษณะสัก3ใบก่อนดีกว่านะ ลักษณะเป็นยังไงคะความสัมพันธ์นี้ โอ้ มีการนิ่งเงียบกันไปแล้วหรือเปล่าเนี่ย โอ้ย รัก มีแรงดึงดูดต่อกันสูงมากนะคะ โอเค คือมีความรู้สึกว่าคุณและเขาอะมีแรงดึงดูดต่อกันสูงมากนะคะสำหรับคนที่เข้ามาเจอคลิปนี้นะ เนี่ย มีแรงดึงดูดต่อกันสูงมาก มีแบบว่า มีความรักความลุ่มหลงในตัวของกันและกันในความสัมพันธ์นี้มากนะคะ แล้วตอนนี้คืออาจจะแบบอยู่ในช่วงที่งอนกันหรือไม่ได้คุยกันหรือเปล่านะคะ นิ่งเงียบกันไปแล้วนะคะ ขึ้นไพ่แฮงแมนนะ เนี่ย แต่ก็ยังรักกันอยู่ก็ได้นะคะ คือบางคนเนี่ยอยู่ในช่วงที่แบบงอนกันนิ่งเงียบกัน แต่ก็รักกันอยู่อะไรประมาณนั้น ไม่ได้คุยกันนะคะ อันนี้เป็นลักษณะนะคะ ความสัมพันธ์ณเวลานี้เนาะ มาดูซิว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ ถ้านกตอบไลน์ช้านะคะ นกต้องขออภัยนะ เพราะว่าบางทีนกกำลังทำคลิปอยู่เนาะ หรือว่า คุยกับลูกดวงท่านอื่นอยู่นะคะ แต่นกจะตอบให้เร็วที่สุดนะคะ เขารู้สึก อย่างไรกับคุณ ไฟแห่งความปรารถนานะคะ การจดจ้องมาที่คุณ คุณยังสำคัญสำหรับเขานะเนี่ย เจ็ดไม้นะคะ Devil อุ๊ย พลังงานที่แบบว่า คุณยังสำคัญต่อเขาว่า เขารู้สึกอย่างไรกับคุณคะ เขาไม่ได้อยากจบกับคุณนะคะ แล้ว คนคนนี้เขาดูรักอิสระนะคะ มีความเป็นตัวเองสูงนะ แล้วก็เป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์ด้วยนะคะ คือเขามีเสน่ห์โดยตัวเขาเองเลยอะ เขาไม่ต้องทำอะไรก็มีคนอยากจะเข้าหา อยากที่จะแบบ มาคุยกับเขา อยากจะทำความรู้จักเขาอะไรแบบนั้นนะนะ ถ้าถามว่ารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ เขายังรู้สึกถึงคุณมากๆ เขาอาจจะรู้สึกว่าคุณมีกำแพงกับเขาด้วยในตอนนี้นะคะ คือคุณปิดกั้นเขาอะไรประมาณนี้ อาจจะไม่ได้บล็อก หรือบางคนก็บล็อก หรือเป็นการปิดกั้นทางความรู้สึกก็ได้นะ พลังงานโดดเด่นขึ้นมาชาวธาตุดินนะคะ พฤษภกันมังกร แล้วก็ไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู ชาวเมถุนนะคะ ก็คืออาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะคะ วันนี้เขามาปรับปรุงบ้านนะคะนะ ก็จะมีเสียงช่างทำงานอยู่นะคะ ต้องขออภัยไว้ก่อนนะ โอเค มาต่อ ก็คือเนี่ย เขายังหลงไหลคุณ เขายังอยากติดต่อสื่อสารกับคุณอยู่อะค่ะ ก็คือคุณยังมีผลต่อใจเขามากนะคะ มาดูซิว่าแล้วตัวคุณล่ะ เขาก็เป็นความสุขของคุณนะ คือคุณคิดถึงนะ แต่ตอนนี้คุณนิ่งอะ คุณเป็น The Emperor นะคะ คนคนนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติได้นะคะ คุณรู้สึกว่า เรารู้สึกเสียใจ รู้สึกผิดหวังกับความสัมพันธ์นี้ เขาอาจจะไม่ได้ให้ความชัดเจนกับคุณ หรือคุณรู้สึกว่าเขาไม่ได้ให้ความยุติธรรมกับคุณนะ คุณอาจจะเหนื่อย คุณอาจจะพยายามมามากแล้ว แล้วก็ไม่อยากจะทะเลาะ ไม่อยากจะพูดอะไรแล้วนะ แล้วเนี่ยคุณนิ่งนะคะ คุณนิ่งเงียบ เขาเคยเป็นความสุขของคุณ คุณยังคิดถึงเขา แต่ว่าคุณก็ไม่อยากที่จะทะเลาะ หรือว่าไม่อยากที่จะยื้อ ไม่อยากที่จะทำอะไรแล้วก็ได้นะ มาดูซิว่าเขาล่ะคะ รู้สึกอย่างไรกับคุณอีก เขาเป็นคนทางไกลได้นะคะ เหมือนเขาคิดที่อยากจะทำอะไรบางอย่างนะคะ เหมือนเขามีการคิดเอาไว้แล้วนะ แล้วก็รอเวลาที่จะทำนะ อุ๊ย เหมือนเขาอยากมาเจอคุณน่ะ เป็นพลังงานของไพ่ที่อยากจะเดินทางมาเจอคุณนะคะ คนคนนี้เป็นคนทางไกลหรือเป็นชาวต่างชาติได้ หรือว่าคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการเดินทางด้านภาษานะคะ คนในเครื่องแบบทหารราชการตำรวจได้นะ พลังงานฝั่งเขาอะค่อนข้างจะชัดเจนเลยว่า เขาจะคิดเกี่ยวกับเรื่องของคุณอย่างมากมายนะคะ คิดวนคิดซ้ำนะคะ ไม่มีสิ้นสุดนะ เนี่ยคิดเกี่ยวกับเรื่องของคุณ เหมือนเขาอยากได้รับโอกาสจากคุณด้วยนะคะ เขาคิดเกี่ยวกับเรื่องของคุณมากมาย แล้วเหมือนเขาได้รู้อะไรบางอย่างในใจของเขาแล้วด้วยนะคะ เหมือนเขา คือพลังงานไพ่ใบนี้นกรู้สึกว่า เขารู้นะว่าคุณอาจจะยังรักเขาอยู่แต่คุณก็ เหมือนคุณถอยออกมาทั้งๆที่ยังรักอ่ะ อันเนี้ยเขารู้นะคะ เดี๋ยวขอขยาย judgment หน่อย โอเค ถ้าเขามีตัวเลือก ถ้าเขาไม่ชัดเจน ถ้าเขาไม่เลือกสักทีนะคะ เหมือนในช่วงเวลาที่ห่างหรือว่าเงียบนิ่งกันไปเนี่ย เขาไปอยู่กับตัวเอง แล้วการที่เขาต้องคิด เขาต้องทบทวนเนี่ยนะ มันเกิดการทบทวนอย่างถี่ถ้วนอย่างละเอียดนะคะ ก็ทำให้เขาได้คำตอบนะคะว่า เขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะ มาดูซิ อะไรอีกคะ ตัวเราล่ะ เราและเขามีความแตกต่างกันนะคะ มีกรกฎมีชาวธนูขึ้นมานะ เราเองอะพยายามที่จะแบบ คือตัวเราเองอะอาจจะแบบ ไม่ต้องใช้ความพยายามสิ คือเราอะปรับตัวเองได้แล้วอะ ปรับ balance นะคะ ให้กับ ตัวเองได้แล้ว คือตอนนี้เราไปโฟกัสในเรื่องของการทำงานนะคะ อาจจะมีแบบคิดถึงเขาบ้างอะ แต่ว่ามัน คือเราไปหมกมุ่นในเรื่องของการทำงานนะคะ เรากลับมารักตัวเอง กลับ เอาหัวใจของตัวเองเนี่ย มาเยียวยานะคะ มาดูแล มาเก็บไว้ที่ตัวเองละนะคะ The Star นะคะ พลังงานไพ่ใบนี้ ถ้าถามว่า คุณรู้สึกยังไง จริงๆ คุณเหมือนกลับมาเยียวยาตัวเองเนาะ แล้วก็คุณก็ยังเชื่อแล้วก็ศรัทธาในความรักนะ คุณยังไม่ได้หมดศรัทธาในเรื่องของความรักนะ เจ็ดดาบนะคะ บางคนก็อาจจะยังส่องเขาอยู่นะอาจจะส่องเขาผ่านการดูดวงดูไพ่ก็ได้นะ เขาก็ยังอยู่ในความคิดของคุณแหละนะ คือถามว่าคุณยังคาดหวังไหม คุณยังคาดหวัง แต่ ถามว่าจะทำอะไรไหม ก็ไม่อยากจะทำอะไรแล้วนะคะ แล้วตัวคุณเนี่ย ถ้าเกิดการที่เขาจะกลับมาอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ต้องอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ ประมาณนั้น มีชาวราศีกุมนะคะ คนเด่นคนดังคนมีชื่อเสียงได้นะ ขอดูไพ่ใบนี้หน่อย คือตอนนี้คุณกลับมาเยียวยาตัวเอง คุณมีเสน่ห์มากๆนะคะ ณ เวลานี้น่าค้นหานะคะ แล้วก็ เขาจะติดต่อคุณมานะคะเนี่ย ถ้าดูจากหน้าไพ่ มาดูซิว่าเขาจะทำยังไงต่อนะคะ พลังงานของเขาเนี่ย อุ๊ย เขาก็แบบว่า ไม่สามารถที่จะแบบ เอาคุณออกจากหัวได้นะ เขาติดอยู่กับคุณนะคะ คนคนนี้ เหมือนเขาอยากมาเจอคุณนะคะเนี่ย เขาอาจจะอยู่กับงานกับสังคมกับเพื่อนก็จริง แต่จริงๆลึกๆในใจอะ เรื่องราวของคุณอะ โอ้โห ไปก่อกวนจิตใจเขาอยู่เสมอนะคะเนี่ย คุณและเขานะคะ อาจจะมีความแตกต่างกันนะ ขึ้นไพ่สเตรนนะคะ พลังงานของชาวราศีสิงห์นะ แตกต่างกันด้วยวัย ภาษา เชื้อชาติ ศาสนา วัฒนธรรม ประเพณีนะคะ ที่แตกต่างกัน เขาอยากกลับมา เขาอยากกลับมา ในชีวิตของคุณน่ะ ในช่วงนี้คุณอาจจะดูดี ดูโดดเด่น มีเสน่ห์มากๆนะคะ เขาอาจจะมองเห็นคุณได้ผ่านการทำงานหรืออะไรก็ตาม เขาจะดูว่าคุณ โอ้โห ทำไม ดูมีพลัง ดูมีความสุขมากนะคะ ขึ้นไพ่ The Empress นะคะ คือพลังงานอะ พลังงานแห่งความคิดถึง พลังงานแห่งความรักนะคะ คือคนคนนี้นะ เพิ่งจะมารู้สึกแบบ คือเขาอาจจะรู้สึกมานาน หรือเขาไม่ยอมรับ หรือว่าเขาเพิ่งมารู้สึกก็ได้นะ คือเขาเห็นความดีงามของคุณแล้วนะ ณ เวลาเนี้ย เห็นถึงคุณค่าในตัวคุณ รู้ว่าตัวเองอะรู้สึกยังไงกับคุณแล้วนะคะ ในตอนนี้นะ ก็อาจจะเป็นความชัดเจนในใจที่เกิดขึ้น ในตัวเขานะคะว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณณเวลานี้นะคะถ้าถามว่าเขาจะทำอะไรจะทำยังไงกับคุณเนี่ย นกว่าเขาจะกลับมานะคะเขาจะหาวิธีการ เขาจะติดต่อสื่อสารคุณมาคนคนนี้ นะเป็นคนเก่งมีความสามารถนะคะอาจจะพูดได้หลายภาษานะ แล้วถ้าเขาคิดที่จะทำอะไรมักจะสำเร็จนะคะเนี่ยเหมือนเขาจะ ทำอะไรบางอย่างเพื่อที่จะแบบ กลับเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะเป็นคนทางไกลได้เจอกันผ่านโลกออนไลน์ได้นะคะ เหมือนเขาส่องเขามองคุณอยู่นะคะแล้วก็ดูว่าเนี่ยตัวคุณน่ะ กลับไปรักตัวเองไปเห็นคุณค่าในตัวเองคุณมีความสุขกับชีวิตนะคะคุณดูเลอค่ามากๆแล้วก็ดูแบบ ดูดีนะคะดูคาดเดายาก คือตอนนี้เรากลับไปเห็นคุณค่าในตัวเอง เขามองเข้ามาเขาก็รู้สึกว่า ตอนนี้คือเราดู มีความสุขกับชีวิตตัวเองแล้วเนี่ยพลังงานเนี่ยอาจจะดึงดูดเขามากๆเช่นกันนะคะ เขาคิดมากเขานอนไม่หลับนะคะคนคนนี้นะถึงขั้นแบบว่าเครียดเลยนะ งานก็อาจจะเยอะอยู่แล้วนะคะหน้าที่อย่างอื่น แล้วก็ไหนจะมีเรื่องของคุณอีกที่เขาต้องคิดนะ ขอดูควีนเหรียญ คุณดูสวยดูแพงนะคะคุณดูดีคุณดูมีเสน่ห์มีคุณค่าในตัวเองนะ เขาจะกลับมาง้อคุณอะเนี่ยเขาคิดเขาจะวางแผนถึงการที่อยากจะเข้าหาคุณทำยังไงเนาะที่จะแบบว่า เข้าหาคุณได้นะคะจะพูดยังไงจะคุยกับคุณยังไงนะคะ นะเขาก็ต้องเตรียมการต้องคิดวางแผนนะคะพลังงานไพ่ใบนี้นะถ้าถามว่าจะทำยังไงก็คือ เดี๋ยวน้องขอดื่มน้ำ ก็คือตัวเขาอะ จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณเพราะว่าพลังงานไพ่ใบนี้นะ เขาจะมีความ ตื่นรู้หรือว่าเขาคิดออกแล้วนะคะว่า เขาได้รู้แล้วว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณอะหลังจากที่เขาเงียบนิ่งไปนะคะหรือคุณถอยห่างแล้วก็คุณเงียบนิ่งกับเขาอะเขาได้คำตอบอะไรบางอย่างแล้วนะคะแล้วเขาน่าจะกลับมา สำหรับคลิปนี้น่าจะกลับมาทันในช่วงที่ คุณและเขาก็อาจจะยังรู้สึกต่อกันค่อนข้างสูงนะคะด้วยพลังงานของไพ่ The Lover ใบนี้นะนกมองว่าเขาไม่น่าจะมาช้านะคะเพราะว่าช่วงเวลาที่ไม่มีคุณอ่ะเขาก็ไม่โอเคเหมือนกันนะไพ่สี่ถ้วยอ่ะขอไพ่สรุป3ใบนะคะ ไพ่สรุป Hierophant นะคะชาวพฤษภ2ถ้วย ไพ่สองถ้วยขึ้นมานะคะทุกคน เขาจะกลับมาชัดเจนกับคุณนะ เพราะว่าคุณโอ้ยขออภัยค่ะ โดนกล้องอีกละ ก็คือคุณคือความสุขของเขาว่าเขาจะกลับมามอบความรักให้กับคุณ เขายังอยากที่จะแบบจับมือคุณอยู่เคียงข้างคุณแบบนี้ตลอดไปนะคะ ให้สรุปก็คืออะไรที่มันเคยเกิดขึ้นนะคะ เรื่องราวต่างๆในความสัมพันธ์น่ะ มันอาจจะเป็นเหตุการณ์ที่สวยงามในภายหลังก็ได้ ก็คือทุกสถานการณ์ที่คุณและเขาทะเลาะกันไม่เข้าใจกันน่ะ มันเหมือนคุณและเขาได้เติบโตจากเรื่องราวนั้นๆนะคะ เนี่ยไพ่ The Tower นะ คือเหมือนกับเรากับเขาอะมันได้เติบโตกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะ ก็เนี่ยแหละค่ะ มองว่าสองถ้วยกับ Hierophant นะ เขาจะมาชัดเจนกับคุณนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะ ขึ้นไพ่ The Tower ถ้าก่อนหน้านี้ไม่ชัดเจนนะคะ เขาจะชัดเจนกับคุณ เขาจะมี commitment กับคุณนะ ไพ่สรุปออกมาค่อนข้างชัดเจนมากๆนะ คุณและเขาอาจจะเป็นรักต่างวัยได้นะ พลังงานใต้สำรับนะคะ เป็น6ถ้วยนะคะ เขารัก เขาคิดถึงคุณแล้วเหมือนเขาได้รับรู้ถึงความรู้สึกของความรักที่ซื่อสัตย์นะคะ ความใจดีของคุณ ความอ่อนโยน ความน่ารักอะไรอย่างเงี้ยนะ บางท่านบางคนมีน้องหมาน้องแมวนะคะ รักสัตว์เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย ก็คือคนคนนี้เขาจะหวนคืนนะคะ อยากมีคุณอยู่ในชีวิตของเขานั่นเอง เดี๋ยวเราดูประโยคข้อความเพิ่มเติมนะคะ ที่เขาอยากจะบอกคุณ มีอะไรบ้างนะ ประโยคข้อความ ประโยคข้อความเพิ่มเติมค่ะ ฉันจะเป็นคนที่ดีพอกับเธอในสักวันนะคะ เธอคือรักแท้ค่ะ เราแตกต่างกันเกินไป เธอคือคนที่ใช่ ไม่เคยจะหยุดรักเธอได้จริงๆนะ อีโก้ของฉันทำร้ายตัวฉันเอง ฉันผิดเองที่ทำให้ความรักครั้งนี้มันพังลง อยากเปลี่ยนเพื่อให้ทุกอย่างดีขึ้น เธอเป็นของฉัน จะรักใครได้อีกถ้าไม่ใช่เธอนะคะ แล้วใต้สำรับล่ะ ฉันแค่ปากแข็งแต่หัวใจฉันอ่อนแอนะคะ นี่ก็เป็นข้อความที่เขาอยากจะบอกคุณนะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะ ขอบคุณทุกการเข้ามารับชมรับฟังนะ ยังไงก็เจอกันใหม่นะคะ วันนี้นกไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ